สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของ Vortex ตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วนะครับอัตราขยายก็ 1 ระยะ 1-6 เท่านะครับนะฮะ ขนาดหน้าเลนส์ก็ 24 มิล นะฮะ ตัวนี้ระยะทำการก็อยู่ประมาณสัก 400 เมตรนะครับนะฮะเขาจะมีไฟสีเดียวคือสีแดงนะครับ ปรับความเข้มของแสงนี่ได้ ถึง 11 ระดับนะครับ เนี่ยก็จะมีไฟเห็นไหมฮะเป็นไฟสีแดงเห็นไหมจุดแดงเห็นไหมครับเนี่ยเป็นไฟสีตรงนี้นะ คือสีเดียวนะสีแดงนะฮะปรับได้11ระดับ ตัวนี้เส้นเลนเขาจะใสมากเลยนะใสคมเลยนะฮะ เนี่ยนะใสมากนะใสกิ๊บเพราะว่าเลนเนี่ย เขาจะเป็นเลน Full HD เลยนะครับ คุณภาพเลนคือ 100% นะครับตัวกล้องนะครับท่านสมาชิกนะครับ ก็จะมีไฟสีแดงเห็นไหมฮะ นี่ครับเนี่ยมีไฟสีแดงเห็นไหมครับเนี่ย มีจุดกลางตรงมีจุดแดงตรงกลางนะครับเนี่ย สวยงามนะเส้นเลนเขาจะใสคมกริบมากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวกล้องเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่520กรัมนะครับความยาวก็ประมาณสัก10นิ้วนะฮะ นะครับท่อ30นะฮะ ตัวนี้เขาจะระบุว่าอัดแก๊สในตัวเกณฑ์นะครับกันน้ำกันหมอก แล้วก็กันกระแทกได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ11ระดับ1นะฮะ1ถึง11เห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ1ถึง11นะครับ นะ ตัวนี้ก็เป็นช่องล้างถ่านนะครับ เนี่ย ใช้ถ่าน CR นะครับ2032นะ1ก้อนนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้จะเป็นแท่งนะฮะปรับซูม นะครับปรับได้ถึง 1-6 เท่านะครับ ระยะทำการก็ประมาณสัก400 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ นะตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ ปรับความคมชัดนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นแนบสปริงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทก แรง recoil ของปืนที่มี recoil สูงๆนะครับ สวยงามนะครับนี่เป็นกล้องยิงเร็ว นะฮะ สำหรับชุดของแถมเขานะครับท่านสมาชิกก็จะมีฝาเปิดปิด เป็นฝากระดกนะหน้าหลังให้หนึ่งคู่นะครับ นะ แล้วก็จะมี ขาเนี่ยแถมให้2ชุดนะ เป็นขนาดขาขนาด ไม่ได้เป็นรางเต็มนะฮะ นะครับ นะ แถมขารางเต็มให้1ตัวแล้วก็ขาแบบ น็อตคู่นะแข็งแรง1คู่เนี่ยตัวนี้จะมี รางขนาด11มิลกับ20มิลนะครับนะ แล้วก็จะมี คู่มือเขานะฮะท่านสมาชิก นี่พร้อมกับผ้านะฮะ สินค้านะฮะประกันศูนย์ที่1ปีนะครับท่านสมาชิกนะฮะอันนี้เป็นคู่มือเขานะฮะ แล้วใบรับประกันมีผ้านะครับ1ผืนนะครับ แล้วก็จะมี ตัววงล้อเป็นวงตัวนี้จะเป็นวงแหวนรัดท่อนะฮะวัดระดับน้ำนะฮะ1ตัวนะครับแถมให้ แล้วก็จะมีถ่าน นี่ใช้1ก้อนนะฮะท่านสมาชิก Panasonic นะเดี๋ยวแถมให้3ก้อนนะแล้วก็จะมีแส้งูนะฮะท่านสมาชิกนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดพวกปืนยาวพวกกรดอารมณ์แก๊สนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันชโลมปืน1กระปุกนะครับท่านสมาชิกนะครับตัวนี้ก็ประโยชน์เขานะฮะก็คือป้องกันสนิมนะฮะช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์อาวุธปืนนะครับ สำหรับรายละเอียดราคานะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อช่องทางหนึ่งนะครับท่านสมาชิกก็ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อทางร้านนะติดต่อมาโทรติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้ ID Line นะครับทักมาสอบถามได้นะครับตัวนี้เป็น YouTube AP99 Shop หรือว่าจะสั่งซื้อของเรานะฮะ จาก Lazada นะครับ ก็พิมพ์คำว่า AP นะครับ แล้วก็ขีด99 Shop นะฮะ AP ขีด99 Shop นะฮะหรือว่าเข้าไปรับชมสินค้านะที่ร้านของเราก็99แคมปิ้งนะครับ นะฮะ หรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับ ท่านสมาชิกก็สามารถเข้ามารับชมสินค้านะครับ ที่ร้านนะฮะร้านเราก็จะอยู่ที่คลองสมเซ็นเตอร์นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ